บทความเรื่อง บูชารักพบสามีด้วยกุศล56อย่างทุกย่างก้าว
ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภหญิงชื่อปฏิปูชิกา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปุผานิเหวะ เป็นต้น เรื่องตั้งขึ้นในดาวดึงสเทวโลก เทพธิดาจุติแล้วเกิดในกรุงสาวัตถี ได้ยินว่าเทพบุตรนามว่ามาลาภารีในดาวดึงสเทวโลกนั้น มีนางอัปสร1,000แวดล้อมแล้ว เข้าไปสู่สวน เทพธิดา500ขึ้นสู่ต้นไม้ ยังดอกไม้ให้ตกอยู่ เทพธิดา500เก็บเอาดอกไม้ที่เทพธิดาเหล่านั้นให้ตกแล้ว ประดับเทพบุตร บรรดาเทพธิดาเหล่านั้น เทพธิดาองค์หนึ่งจุติบนกิ่งไม้นั่นแล สรีระดับไปดุจเปลวประทีป นางถือปฏิสนธิในเรือนแห่งตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถี ในเวลาที่นางเกิดแล้วเป็นหญิงระลึกชาติได้ ระลึกอยู่ว่า เราเป็นภริยาของมาลาภารีเทพบุตร ถึงความเจริญกระทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ปรารถนาการเกิดเฉพาะในสำนักสามี นางแม้ไปสู่ตระกูลอื่น ในเวลามีอายุ16 ปี ถวายสลากภัตปาคีคภัตและวัดสาวาสิกภัตเป็นต้นแล้ว ย่อมกล่าวว่า
ส่วนแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อประโยชน์แก่อันบังเกิดในสำนักสามีของเรา
ภิกษุทั้งหลายทราบว่านางนี้ลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้ว ย่อมปรารถนาสามีเท่านั้น จึงขนานนามของนางว่าปฏิปูชิกา แม้นางปฏิปูชิกานั้น ย่อมปฏิบัติโรงฉัน เข้าไปตั้งน้ำฉัน ปูอาสนะเป็นนิจ มนุษย์แม้นพวกอื่น ใคร่เพื่อจะถวายสลากภัตเป็นต้น นำมามอบให้ด้วยคำว่า แม่ท่านจงจัดแจงภัตเหล่านี้แก่ภิกษุสงฆ์ แม้นางเดินไปเดินมาอยู่ โดยทำนองนั้น ได้กุศลธรรม56ทุกย่างเท้า นางตั้งครรภ์แล้ว นางก็คลอดบุตรโดยการอันล่วงไป10 เดือน ในการที่บุตรนั้นเดินได้ นางได้บุตรแม้นอื่นๆ รวม4 คน ในวันหนึ่ง นางถวายทานทำการบูชา ฟังธรรม รักษาสิกขาบท ในเวลาเป็นที่สุดแห่งวัน ก็ทำกาละด้วยโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง ซึ่งบังเกิดขึ้นในขณะนั้น แล้วบังเกิดในสำนักสามีตื่มของตน ฝ่ายนางเทพธิดานอกนี้กำลังประดับอยู่นั่งเองตลอดกาลเท่านี้ เทพบุตรเห็นนางนั้นกล่าวว่า เธอหายหน้าไปตั้งแต่เช้า เธอไปไหนมา
ดิฉันจุติค่ะ นาย
เธอพูดอะไร
ข้อนั้นเป็นอย่างนี้นาย
เธอเกิดแล้วในที่ไหน
เกิดในเรือนแห่งตระกูล ในกรุงสาวัตถี
เธอดำรงอยู่ในกรุงสาวัตถีนั้นสิ้นกาลเท่าไหร่
ข้าแต่นาย ดิฉันออกจากท้องมารดา โดยการอันล่วงไป10 เดือน ในเวลาอายุ16 ปี ไปสู่ตระกูลสามี คลอดบุตร4 คนทำบุญมีทานเป็นต้น ปรารถนาถึงนายมาบังเกิดแล้วในสำนักของนายตามเดิม
อายุของมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่
ประมาณ100 ปี
เท่านั้นเองเหรอ
ค่ะ นาย
พวกมนุษย์ถือเอาอายุประมาณ100 ปีเกิดแล้วเป็นผู้ประมาทเหมือนหลับยังการให้ล่วงไปหรือว่าทำบุญมีทานเป็นต้นนะ
พูดอะไรนาย พวกมนุษย์ประมาทเป็นนิจประหนึ่งถือเอาอายุตั้งอสงไขยเกิดแล้ว ประหนึ่งว่าไม่แก่ไม่ตาย
ความสังเวชเป็นอันมากได้เกิดขึ้นกับมาลาภารีเทพบุตรว่า ทราบว่าพวกมนุษย์ถือเอาอายุประมาณ100 ปีเกิดแล้วประมาทนอนหลับอยู่ เมื่อไรหนอจึงจะพ้นจากทุกข์ได้
100 ปีของมนุษย์เท่า1 วันในสวรรค์ก็100 ปีของพวกเราเป็นคืน1 วันของพวกเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง กำหนดด้วย12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง พันปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์ พันปีทิพย์นั้นโดยการนับในมนุษย์เป็น3 โกฏิ 6 ล้านปีเพราะฉะนั้นแม้วันเดียวของเทพบุตรนั้นก็ยังไม่ล่วงไปได้เป็นการเช่นครู่เดียวเท่านั้น ขึ้นชื่อว่าความประมาทของสัตว์ผู้มีอายุน้อยอย่างนี้ไม่ควรอย่างยิ่งแล ในวันรุ่งขึ้นพวกภิกษุเข้าไปสู่บ้านเห็นโรงฉันยังไม่ได้จัดอาสนะยังไม่ได้ปูน้ำฉันยังไม่ได้ตั้งไว้จึงกล่าวว่า นางปฏิปูชิกาไปไหน
ท่านผู้เจริญ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจะเห็นนางณที่ไหน วันวานนี้เมื่อพระผู้เป็นเจ้าฉันแล้วกลับไป นางตายในตอนเย็น
ภิกษุพุทธชนฟังคำนั้นแล้วระลึกถึงอุปการะของนางนั่นไม่อาจจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ธรรมสังเวชได้เกิดแก่พระขีณาสพ ภิกษุเหล่านั้นทำภัตกิจแล้วไปวิหารถวายบังคมพระศาสดาทูลถามว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อปฏิปูชิกา ลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้วทำบุญมีประการต่างๆ ปรารถนาถึงสามีเท่านั้น บัดนี้นางตายแล้วไปเกิดณที่ไหน
นางเกิดในสำนักสามีของตนนั่นแหละ
ในสำนักสามีไม่มีพระเจ้าข้า
ภิกษุทั้งหลาย นางปรารถนาถึงสามีนั่นก็หาไม่ได้มาลาภารีเทพบุตรในดาวดึงสพิภพเป็นสามีของนาง นางเคลื่อนจากที่ประดับดอกไม้ของสามีนั้นแล้วไปบังเกิดในสำนักของสามีนั้นนั่นแหละอีก
ได้ยินว่าอย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า
อย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย
น่าสังเวชชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริงพระเจ้าข้าเช้าตรู่นางอังขาดพกข้าพระองค์ตอนเย็นตายด้วยพยาธิที่เกิดขึ้น
อย่างนั้นภิกษุทั้งหลายชื่อว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริง เหตุนั้นแหละมัจฉุผู้กระทำซึ่งที่สุดยังสัตว์เหล่านี้ซึ่งไม่อิ่มด้วยวัตถุกามและกิเลสกามนั่นแหละให้เป็นไปในอำนาจของตนแล้วย่อมพาเอาสัตว์ที่คร่ำครวญร่ำไรไป ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ปุพพานิเหวะปจินันตัง พยาสตมนัสสังนรัง อติตังเยวะกาเมสุ อันตโกกุรุเตวสัง มัจฉุ ผู้ทำซึ่งที่สุด กระทำนระผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆ เลือกเก็บดอกไม้อยู่เที่ยว ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลายนั่นแหละสู่อำนาจ ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนามีประโยชน์แก่มหาชน ดังนี้แหละ เรื่องนางปฏิปูชิกา จบ พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เล่ม1ภาค2ตอน2หน้าที่43
ภาคต่อว่าด้วยกุศล56อย่าง ทุกย่างก้าวที่อธิษฐานในมรรคผลนิพพานได้ แต่นางปฏิปูชิกา อธิษฐานปรารถนาพบสามี ทำเป็นกุศลเป็นไฉน กามาวจระกุศลจิต สหรคตะด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณสอง มีรูปเป็นอารมณ์ หรือมีเสียงเป็นอารมณ์ มีกลิ่นเป็นอารมณ์ มีรสเป็นอารมณ์ มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆ เกิดขึ้นในสมัยใด ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต วิตก วิจาร ปีติ สุขเอกคตา สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ มานินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัทธาพละ วิริยพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ หิริพละ โอตตัปปะ อโลภะ อโทสะ อโมหะ อนัภิชา อัพยาปาทะ สัมมาทิฏฐิ หิริ โอตตัปปะ กายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ กายละหุตา จิตตละหุตา กายกัมมัญญตา จิตตกัมมัญญตา กายุชุกตา จิตตุชุกตา สติ สัมปชัญญะ สมถะ วิปัสสนา ปัคคาหะ อวิเขปะ มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด มีอยู่ในสมัยนั้น พระอภิธรรมปิฎก ธรรมสังคณี เล่ม1 ภาค1 หน้าที่ 211